ของนักกีฬาวิ่งคบเพลิง ชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์รสหอม ชื่อเล่น น้องขอบคุณ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อายุ หก ขวบ สี่ เดือน ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม บิดาชื่อ นายวิเชียรรสหอม มารดาชื่อ นางสาวตุรยักษ์แสนกล้า อาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ มีพี่น้องทั้งหมดสองคน น้องขอบคุณเป็นบุตรคนเล็ก ประวัติทางด้านการศึกษา เป็นนักเรียนประจำโรงเรียนเทศบาลกระสังตั้งแต่ประถมวัยจนถึงปัจจุบัน ประวัติด้านกีฬา เด็กชายภูมิพัฒน์รสหอม ถึงแม้จะตัวเล็กแต่มีความแข็งแกร่ง ชื่นชอบกีฬาเทควันโด จึงได้เข้ารับการฝึกซ้อมกับสโมสร อาร์ ซี เอ เทควันโดกระสัง จนได้เข้าทำการแข่งขัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รุ่น สิบแปดถึงยี่สิบ กิโล รายการบุรีรัมย์เทควันโดอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพ สาธารณรัฐ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รุ่น สิบแปดถึงยี่สิบ กิโล รายการศรีสะเกษเทควันโดอีสานแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ เอ็ม เอ็ม ไข่ตัวไป ทำการซ้อมอยู่เป็นประจำ เพื่อรอเข้ารับการแข่งขันในอนาคตต่อไป
ขึ้นไปเลยพี่ก็ไปกูโซ่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แล้วปรบมือดังๆครับ เห็นแล้วที่ท่านนักเรียนหรือไม่ว่าไปมากๆกีฬาสีภายในของเราเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ กล่าวคำปฏิญาณตน
เก่งจังเลย
นายทองหล่อปัจจุบัน
ยอดเลย อ่ะเร็ว
อยู่บ้านเลข